ครับ สวัสดีครับ ผมโก้ครับ
สวัสดีค่ะ เกฟค่ะ
ครับเราจาก Data Hatch นะครับ วันนี้ก่อนอื่นขอบคุณทีมผู้จัดก่อนนะครับ วี วิส แล้วก็พันชาบนะครับที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นแฮชแท็กด้วยว่ามีเป็น Open Data ใช่ไหมครับ เข้าใจว่าเนี่ยวันที่ หก มีนาก็จะเป็นวัน Open Data ใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะทั่วโลกเขาก็จัดงานกันนะครับ ลองเดารู้ทุกท่านรู้ไหมครับ วันที่ ห้า มีนาก่อนวันหน้า Open Data หนึ่งวันเป็นวันอะไรกันครับ รู้ไหมครับ มีใครรู้ไหมครับ ก่อนหนึ่งวันอ่ามีพี่รู้นะครับ คือเป็นวันนักข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนักข่าวกับวัน Open Data เขาอยู่ติดกันเนี่ยคงมีความหมายอะไรบางอย่าง โจทย์ที่สำคัญคือถ้านักข่าวอยากเห็นอนาคต ก็ต้องเริ่มต้นที่ Open Data วันนี้เลยอยากจะชวนคุยเรื่อง Open Data กันนะครับ แล้วก็โจทย์ของเราเนี่ยชื่อยาวหน่อย เกฟลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมชื่อยาวและชื่ออะไรกันครับ
ชื่องานของเรานะคะคือถ้าไม่เป็นเพราะฝนหรือจะเป็นเพราะการรับมือค่ะ ชิ้นงานนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราจะทำกันช่วงประมาณต้นต้นปีที่เหมือนจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมภาคเหนือทำให้เรากับทีมรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆข่าวน้ำท่วมเนี่ยเราเจอกันทุกปีเจอกันบ่อยๆเลย แล้วน้ำอ่ะมันท่วมเท่าเดิมทุกปีไหมฝนมันตกเท่าเดิมทุกปีไหมหรือจริงๆแล้วมันเป็นเพราะสาเหตุอื่นที่ทำให้เรายังน้ำท่วมกันอยู่ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของงานชิ้นนี้เนาะ
ครับงานชิ้นนี้เนี่ยจริงๆตอนที่เรา launch ออกไปเนี่ยคือเราทำข้อมูล สิบห้า ปี แต่พอมาอยู่ในบอร์ดเนี่ยพื้นที่มันเล็กด้านแคบไปนิดนึงเราก็เลยตัด สอง ปีออกนะครับก็เลยเหลือที่แค่ประมาณ สิบสาม ปี อันนี้เนี่ยคือตัว original นะครับเราอยากให้สังเกตคือตอนที่เราทำข้อมูลเนี่ยเราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องเขียนบทความใช่ไหมครับเราก็มานั่งคุยกันว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจเกฟลองเล่าชี้ประเด็นให้ดูหน่อยหนึ่งว่า แล้วถ้าเราจะเข้าใจภาพเนี้ยเราจะอ่านมันยังไงก่อน
ในนี้นะคะเราประกอบไปด้วยข้อมูลสามอย่างค่ะ อย่างแรกเนี่ยคือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อย่างที่สองเนี่ยคือปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในแต่ละปีค่ะ แล้วก็อันที่สามคือจำนวนผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นในปีปีนั้นค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เล่ามันอย่างตรงไปตรงมาเนาะ มันจะโผล่อยู่ในกราฟ อันนี้อยากให้ทุกคนดูค่ะว่าแต่ละปีมันจะแบ่งเป็นเหมือนก้อนสี่เหลี่ยมเนาะ ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะค่ะ เป็นความหมายแทนที่เอ่อพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ถ้าปีไหนมันมีพื้นที่กว้าง ก้อนมันใหญ่ แปลว่าปีนั้นเนี่ยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันที่สองที่อยากให้ดูค่ะ คือความสูง ความสูงเนี่ยบ่งบอกถึงปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในปีนั้น ถ้าปีไหนแท่งนั้นนะคะสูงมากเลย แปลว่าปีนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมเยอะมาก ถ้าปีไหนน้อย แปลว่ามีน้ำฝนตกลงมาน้อย แล้วก็สุดท้ายค่ะ เรื่องเอ่อปริมาณจำนวนผู้เสียชีวิตในปีนั้นเนาะ เราแทนที่ด้วยปะการังแล้วก็ปลาค่ะ ปะการังสมองค่ะ อันใหญ่ๆสีขาวแทนจำนวนผู้เสียชีวิต หนึ่งพัน คน ปะการังสาหร่ายสีเขียวแทนจำนวนผู้เสียชีวิต หนึ่ง ร้อย ส่วนสีชมพูนะคะ แทนจำนวนผู้เสียชีวิต สิบ คน แล้วก็ปลาหนึ่งตัวแทนผู้เสียชีวิต หนึ่ง คนไปเลยค่ะ
เราอยากให้เห็นว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยคือมีข้อมูลสามชุดใช่ไหมครับคือพื้นที่ที่รับผลกระทบปริมาณน้ำฝนแล้วก็คนที่สูญเสียไป สังเกตไหมครับคนที่สูญเสียไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นในมุมปกติเนี่ยทำภาพศพทำภาพคนตายมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยพยายามจะปรับวิธีการนำเสนอให้ดูสอดคล้องกันไปนะครับภาพนี้เนี่ยมันมีประเด็นหลายประเด็นเลยที่อยากจะชวนคุยต่อแต่ผมคิดว่าเราลองเลือกสักสองประเด็นให้เกฟเล่าให้ฟังหน่อยว่าสองประเด็นที่อยากจะชวนทุกท่านดูตัวงาน visualization ชิ้นนี้เป็นยังไงครับ
โอเคค่ะ อันแรกนะคะ อยากให้ทุกคนสังเกตค่ะ ของปี ห้าสี่ ซึ่งเป็นปีน้ำท่วมใหญ่เนาะที่ทุกคนจำได้ ปี ห้าสี่ กับปี หกสิบ ค่ะ มีปริมาณน้ำฝนเท่าๆกันเลย เห็นไหมคะ ความสูงมันจะพอๆกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างคือปริมาณขนาดความกว้างค่ะ ของตัวพื้นที่นั้น แปลว่า สอง ปีนี้ค่ะ ปี ห้าสี่ และปี หกสิบ เนี่ย น้ำฝนตกลงมาเท่าๆกัน แต่ความเสียหายเนี่ยไม่เท่ากัน ปี ห้าสี่ เป็นปีที่มีความเสียหายมากกว่า ตามที่เราจำได้เนาะ อีกคู่หนึ่งที่อยากจะให้ดูคือปี ห้าแปด และปี หกสอง จะอยู่ช่วงกลางๆค่ะ ปี ห้าแปด เนี่ยเป็นแท่งเล็กๆ เรียวๆ แต่ว่าแล้วก็เป็นน้ำที่ขึ้นไป กับปี หกสอง ค่ะ เป็นแท่งที่หนาขึ้นมาหน่อย แต่ว่าน้ำเนี่ยความสูงเท่ากับปี ห้าแปด เลย แปลว่าจริงๆแล้ว สอง ปีนี้น้ำไม่ได้เยอะมากนะคะ น้ำไม่ได้มีมากขนาดนั้น แต่ว่าปี หกสอง เนี่ยกลับเป็นปีที่มีน้ำท่วมมากกว่าปี ห้าแปด อย่างเห็นได้ชัดเลยในภาพนี้เนาะ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณน้ำฝนอาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เราน้ำท่วม อาจจะเป็นเพราะการรับมือหรือการจัดการน้ำอื่นๆก็ได้ค่ะ
ครับตัวกระบวนการของการที่เราได้มาข้อมูลนะครับเราได้ข้อมูลมาจากมาจากไหนนะ
มาจากศูนย์ข้อมูลสาธารณภัยและ Hydroinformatics Institute ค่ะ
ครับโจทย์อันนี้เนี่ยในบทความถ้าเกิดใครเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Data Hatch นะครับก็จะมีการเล่าว่าที่มาที่ไปเนี่ยทำไมเราถึงทำเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์ทวิดาพูดก่อนหน้านี้นะครับจริงๆตัวข้อมูลเนี่ยมันก็สำคัญแบบหนึ่งแต่มันจะสำคัญยิ่งกว่าคือการเอาคนมาคุยกันเอาคนมาเจอกันและตัวบทความนี้เราก็เลยไปค้นดูนะครับว่าแผนแม่บทของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเมืองไทยเป็นยังไง
เรามีแผนแม่บทจัดการน้ำช่วง ยี่สิบ ปีค่ะ ตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด จนถึงปี แปดสิบ เนาะ แต่ส่วนใหญ่หลักๆแล้วที่แผนเนี้ยเขาทำอ่ะจะเป็นการสร้าง เป็นการเพิ่มโครงสร้างต่างๆ หรือปรับปรุงโครงสร้างต่างๆ เช่น ทางกั้นน้ำ เขื่อน หรือทางกันน้ำ การระบายน้ำ ส่วนใหญ่เราจะเน้นหนักไปที่โครงสร้างพวกนั้นหมดเลยค่ะ
โจทย์ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดใครจำได้นะเวลามีน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีอาชีพหนึ่งเนี่ยที่ออกหน้าสื่ออยู่เรื่อยๆและเวลาออกหน้าสื่อมักจะพูดถึงการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่การสร้างเขื่อนการสร้างฝายและปีที่ผ่านมามีการพูดถึงฝายคันดินบ่อยเป็นพิเศษถ้าใครยังจำได้นะครับมีอาชีพเดียวจำได้ไหมครับว่าอาชีพไหนนะครับ โจทย์ที่สำคัญเนี่ยคือคนกลุ่มนั้นมักจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าการสร้างของพวกนั้นจะเป็นตัวช่วยแก้ปัญหา แต่ถ้าเกิดเราไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแค่เดือน เก้า เดือนเดียวนะครับ ฝนถล่มทั่วโลกเนี่ยเต็มไปหมดเลยทั่วโลก ถ้าไปดูประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยความเสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ยแค่ประมาณหลักสิบหลักไม่ถึงหลักร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นประเทศที่ร่ำรวยปานกลางอย่างเอเชียนะครับคนสูญเสียหลักพันหลักหมื่น แต่ถ้าเกิดไปดูในแอฟริกาเนี่ยคนสูญเสียหลักล้าน โจทย์ที่สำคัญคือเราพูดถึงเคสเรื่อง climate change climate crisis อยู่เรื่อยๆอยู่ใช่ไหมครับ โจทย์ที่สำคัญคือน้ำตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นของที่เดายากอย่างที่ session ก่อนหน้านี้พูดกันว่าภัยพิบัติมันคือของที่เดาไม่ได้แหละ แต่ที่สำคัญเกิดขึ้นจากมนุษย์นะครับ โจทย์คือตอนนี้เนี่ยหลายที่ในทั้งในอเมริกาและยุโรปนะครับมีกระบวนการที่รื้อเขื่อนออก ไม่เอาเขื่อนไม่เอาโครงสร้างขนาดใหญ่ แม้แต่การคืนพื้นที่สายน้ำในเยอรมันนะครับ มีการวิจัยและการทดลองอะไรบางอย่างในที่ไลป์ซิกนะครับ คือพยายามที่จะคืนสายน้ำให้กับธรรมชาติ เพราะปกติเนี่ยแม่น้ำที่เวลาเราสร้างกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแม่น้ำทางตรงและลึก และไม่ได้มีพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำและพื้นที่ที่น้ำเนี่ยมีทางไปของมัน โจทย์ที่สำคัญคือทำไมเราต้องลงทุนกับเรื่องพวกนี้ไปตลอด ผลของการทำเรื่องแบบนี้นะครับ ในเมืองไทยก็อาจจะโชคดีอย่างหนึ่งคือเขื่อนขนาดใหญ่ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ประเทศไทยมีความพยายามอะไรบางอย่างในการลงทุนกับเขื่อนต่างประเทศ ถ้าใครตามข่าวนะครับ เขื่อนจาก จีนลงมาแล้วก็ถึงประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยประเทศไทยก็เข้าไปมีส่วนเยอะโดยเฉพาะการซื้อไฟฟ้าด้วยนะครับ โจทย์ที่สำคัญนี้เลยอยากจะชวนคุยว่าคราวนี้เนี่ยถ้าประเทศไทยลงทุนกับการก่อสร้างเรื่องพวกนี้ และพยายามสร้างก่อสิ่งก่อสร้างต่างๆ นานา มันจะเป็นต้นทุนให้กับคนรุ่นต่อไปหรือเปล่า อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับ โจทย์ของ Data Hatch นะครับ เป็นช่วงขายของแล้วนะครับ Data Hatch เรานะครับ เมื่อกี้ที่พูดไปในมุมของการแบบว่าเ, เรื่องเข้มเลยนะครับ จริงๆเราก็มีทั้งเรื่องเรื่องร้อนนะครับ เรื่องร้อนที่ in trend เราทำเรื่องเย็นที่ทำให้คนสนใจเราก็จะทำด้วย แล้วเรื่องจริงจังเราก็ทำเรื่องเข้มๆ แล้วก็เรื่องถ้าบอกว่าเรื่องจริงจังแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องชินจังก็มีนะครับ คืออารมณ์แบบว่าสนุกสนุกนะครับ มีหลายเรื่องเลยที่เราทำแล้วก็อยากจะชวนคุย ถ้ามีเวลา ยี่สิบ นาทีก็คงคุยได้นะครับ แต่อยากให้เกฟช่วยเลือกหนึ่งเรื่องที่เกฟประทับใจนิดนึงว่าที่ผ่านมาเราเราทำอะไรแล้วอยากชวนคนเข้าไปดูกันครับ
ได้ค่ะ เมื่อกี้พี่โก้เขาจริงจังมาก เพราะฉะนั้นเก็บจะขอไปเรื่องชินจังค่ะ เก็บจะขอให้ทุกคนนะคะ เข้าไปในเพจแล้วก็ลองไปหาเรื่อง Netflix อ่านดูค่ะ เพราะเก็บเชื่อว่าทุกคนในนี้จะต้องมีซีรีส์เรื่องโปรด ที่มันไม่มาต่อสักที ซีซั่นหนึ่งมาแล้วซีซั่นสองหายไปเลย เราสงสัยเหมือนกันค่ะ เราก็เลยไปดู Data หนึ่งร้อย เรื่องของ Netflix นะคะ ซีรีส์จาก Netflix มาดูค่ะว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน แล้วก็มันทำงานร่วมกับประเทศไหนบ้าง แต่ว่าไม่เฉลยค่ะ ไปตามอ่านให้หน่อย แล้วอย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ
พรุ่งนี้นะครับจะมีงานชิ้นหนึ่งที่เรากำลังจะฉายออกมานะครับ คือเรื่องชมนกในเรื่องกาบเหเรือ เพราะฉะนั้นใครสนใจเรื่องนี้เนี่ยอยากดูว่าเรื่องนกเกี่ยวข้องยังไงกับ กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ทำไมเราจะไม่ได้เห็นนกอีกตลอดไป และนกประเภทไหนที่เราดูกันนะครับ อยากชวนไปดูแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของ Data Hatch นะครับ Support Data Hatch ด้วยนะครับ